เจริญพรธรรมสวัสดีนะอาตมาพระมงคลชายากิติปาโล ปัจจุบันจำพรรษาอยู่วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร ก็ปัจจุบันก็เป็นนักศึกษานะ DOU อ่าก็เรียนจบปริญญาตรีไปแล้วแล้วก็กำลังศึกษาต่อในระดับปริญญาโทของ DOU เหมือนกัน ก็เป็นพระสอนศีลธรรมนะในสถานศึกษาทั่วไปในในละแวกในละแวกวัดนะแล้วก็เป็น พระวิทยากรอบรมค่ายคุณธรรมจริยธรรม นอกจากอาตมาจะสอนศีลธรรมในโรงเรียนนะแล้วก็ยังมีได้รับโอกาสเนาะไปสอนธรรมศึกษาในเรือนจำจังหวัดนครปฐมอาตมาก็ได้ รับผิดชอบในฝ่ายของนักโทษหญิง เป็นการสอนธรรมศึกษาเนาะระหว่างนั้นเราก็ได้เรียนรู้มีการพูดคุยแล้วก็ให้ธรรมะพูดคุยกันนะครับ ทางวัดพระปฐมเจดีย์เนี่ยจะมีกิจกรรมหนึ่งชื่อว่าอักษรย่อคือสพอนะเรียกกันสั้นๆในทุกวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีเด็กนะจาก สถานที่โรงเรียนต่างๆวัดปฐมเจดีย์เนอะสิ่งที่เป็นแลนด์มาร์คเลยคือองค์พระเนอะซึ่งกิจกรรมดังกล่าวเนี่ยน้อยคนที่จะได้ทำนะคือการ แห่ผ้าเนอะแห่ผ้ารอบรอบองค์พระซึ่งก็เป็นการปลูกฝังนะปลูกฝังให้เขาได้รู้ว่าเออเฮ้ยเราเห็นความสำคัญนะถึงของเจดีย์นะเห็นความสำคัญถึงของพุทธศาสนานะครับให้เขาได้เออเอาอาจจะไม่ได้อะไรมากแต่ก็ค่อยปลูกฝังเมล็ดพันธุ์แห่งความดีงามแล้วก็มีการเวียนฐานทำบุญต่างๆไหว้พระก็ฝึกให้เขาแบบไหว้พระรู้จักพระเจอพระไหว้พระนะเจอครูไหว้ครู ให้เขาแบบปูพื้นฐานให้เขารู้จักรักในการสร้างบารมี ให้แล้วก็ให้หยอดทำบุญอย่างเงี้ยต่างๆนานาเด็กๆก็ enjoy ครับเพราะเหมือนว่าเขาได้ ได้แบบไงได้เดินเที่ยวไปด้วยได้พบปะเพื่อนๆอะไรเงี้ยก็ เป็นกิจกรรมไฮไลท์ของเรานะก็คือเรามีองค์พระก็ใช้ตัวองค์พระเนี่ยเป็น กิจกรรมในการเรียนรู้นะครับมีโอกาสฟังพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตะเป็นธรรมะหมวดเรื่องการคบคนมงคลสามสิบแปดประการเนอะก็คือการไม่คบคนพาลการคบบัณฑิตแล้วก็การบูชาบุคคลที่ควรบูชาที่เราโชคดีมากที่เราได้ได้รู้เรื่องนี้นะเรื่องการคบคนอย่างเราโชคเนี่ยเราได้กัลยาณมิตรที่แนะนำในเรียน DOU แล้วก็เป็นเป็นต้นบุญต้นแบบพาเราไปวัดพระธรรมกายเออพาพาเราไปเลยพาไปสมัครพาไปทำบุญทำให้เราเนี่ยได้รู้จักวัดมากขึ้นเราก็ได้เริ่มเรียน DOU เนี่ยพอเริ่มเรียนปุ๊บในในหลายวิชาเนี่ยมันตอบโจทย์ชีวิตเช่นวิชากฎแห่งกรรม หรือวิชา มหาปูชนียาจารย์ซึ่งเป็นประวัติของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพมงคลมุนีเนาะที่ท่านปฏิปทาในการในการสร้างบารมีของท่านเนี่ยเป็นเป็นหนึ่งแรงบันดาลใจเนาะที่ทำให้เราเฮ้ย มีแนวทางที่จะเอออยากจะออกบวชเพื่อหาคำตอบแล้วก็สร้างบารมีแล้วก็ประวัติของคุณยายอย่างเงี้ยที่ท่านมีปฏิปทาในที่ว่าจะ ไปที่ไปที่สุดแห่งธรรมซึ่งระหว่างทางนั้นก็ต้องเจออุปสรรคแล้วก็สร้างบารมีต่างๆนานาก่อนที่เรารู้จัก DOU เนี่ยเราจะรู้จักหลวงพ่อก่อนนะหลวงพ่อธรรมชโยเนี่ยก็ท่านก็เป็นพระที่แบบนักพัฒนาแล้วหลังจากที่เรียน DOU เนี่ยก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเองคือรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเรา เริ่มฉลาดในการสร้างบารมีบารมีมากขึ้นเดี๋ยวนี้ให้ทานแบบง่ายๆเลยอ่ะเออก็คือเราจะเป็นคนที่ว่าเห็นพุ่มพระป่าไม่ได้อย่างน้อยแบงค์ยี่สิบต้องต้องออกจากกระเป๋าแล้วเหมือนที่หลวงพ่อหรือพระเดชพระคุณหลวงพ่อว่าให้เรามันทำบุญเยอะๆทำให้ทำบ่อยๆสั่งสมบุญเยอะๆเพราะบุญเนี่ยเป็นที่พึ่งที่สำคัญที่สุดของชีวิตเราสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันกำลังสร้างบารมีได้ดีไม่ต้องลงลงทุนเยอะและเราชอบด้วยก็คือการ ให้ธรรมะกับเด็กๆคือการสอนธรรมะเด็กๆอ่ะนี่คือสิ่งที่เป็นสิ่งที่ชอบการสอนนักเรียนเนี่ยมันจะต้องกระตุ้นให้ตัวเองมีความรู้พอที่จะนำความรู้ไปตอบคำถามเด็กๆให้เด็ก เข้าใจแล้วก็ได้ได้ชอบในวิชาพระพุทธศาสนา มีกัลยาณมิตรแนะนำในการเรียน DOU ของเรา เราก็รู้สึกว่าเราเนี่ยอยากเป็น กัลยาณมิตรก็มีโอกาสได้แนะนำพระน้องแล้วก็ได้รู้หลักการเป็นกัลยาณมิตรอาตมาก็รู้สึกว่าภูมิใจอาตมาสามารถชวนน้องชายเนี่ยบวชที่วัดธรรมกายได้ถึงสองรอบแล้วก็ชวนแม่เนี่ยโอ้โหชวนแทบตายนะพาไปทำกฐินวัดธรรมกายได้หนึ่งครั้งก็ขอเรียนเชิญเจริญพรนะทุกท่านที่ เพิ่งเริ่มต้นอยากจะรู้เรียนรู้เรื่องของพระพุทธศาสนาหรือเรื่องหลักธรรมคำสอนเนี่ยอยากรู้ให้ลึกซึ้งมากขึ้นเนี่ยก็ DOU เป็นสิ่งหนึ่งที่ตอบโจทย์ถ้าบางคนอาจจะไม่ไม่สะดวกหรือยังไม่พร้อมที่อ่านพระไตรปิฎกอาตมาคิดว่า DOU ในเนื้อหารายวิชาเนี่ยเขาเขาย่อยมาให้แล้วเขาสรุปรวมมาให้แล้วที่ว่ามันได้ใช้จริงๆแล้วมันมันเข้าใจง่ายก็ขออนุโมทนานะท่านเจ้าภาพนะที่ มีส่วนที่ทำให้พระรูปหนึ่งเนี่ยได้ มีปฏิปทาบางอย่างเกิดขึ้นในจิตใจที่มั่นคงต่อการเป็นเพศบรรพชิตแล้วก็สร้างบารมีมากขึ้นเนี่ยก็ขออนุโมทนาในจิตอันที่เป็นกุศลที่ได้สละทรัพย์นะช่วย ให้อาตมาเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งนะที่ทำให้อาตมาได้เรียนจบแต่สิ่งที่สำคัญมากกว่าการเรียนจบได้ไปประกาศก็คือ mindset หรือความคิดในการสร้างบารมีอันตัวแรกครับ มันจะมีตัว ที่เราจะต้องทำความเข้าใจอยู่ก็คือไอ้ตัวกลมๆอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย มันคืออะไร อันเนี้ย มันเรียกว่านิคหิตอ่ะอย่างนี้ แล้วอย่างนี้